วิธีการต่อแบต รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ <coughs> แต่แรกเราเสียบ ขั้วนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ ไปขั้วกลางนะครับ ขั้วกลางสายยาวๆ นี่ครับ เสียบเข้าไปนะครับ พยายาม พยายามจะให้มันไปโดนอีกขั้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันจะช็อต แล้วก็มาไอ้ตัวนี้ครับ แล้วก็ มันจะมีสองสายสุดท้าย เนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าแดง เราก็เสียบเข้าไปเลยแดง ปั๊บ ก็ไปสายดำ เนี่ย เสียบแค่นี้แหละครับแล้วก็มาเสียบ ปลั๊กไฟครับ เสียบปลั๊กของมันนะครับ บึ้มใช้งานได้ครับ ไป